ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ท่านก๋งเตื่องเตชะปัญโญ วัดคลองจาก ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ทั้งในไทยและกัมพูชา หรือบรรดาลูกศิษย์ลูกหาขนานนามว่า พระเกจิสองแผ่นดิน คือแผ่นดินไทยและแผ่นดินเขมร ท่านก๋งเตื่อง เตชะปัญโญ ท่านมีวิชาอาคมแก่กล้ามาก โดยเฉพาะวิชาทำตะกรุด เป็นเอกด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด จนเป็นที่เลื่องลือและเป็นที่ศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวเขมร ท่านก๋งเตื่องเตชะปัญโญ ท่านเป็นพระที่วางตัวเรียบง่าย สมถะ และมีเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหา ถ้ามีคนเดือดร้อนมาขอให้ท่านช่วยเหลือ แม้ท่านจำวัดอยู่ ก็จะลุกมาช่วยเหลือทันที จึงเป็นที่ศรัทธาแก่ลูกศิษย์ลูกหา ด้วยความเมตตาของก๋งเตื่อง ทำให้มีลูกศิษย์ลูกหา ทั้งชาวไทยและกัมพูชา แวะเวียนมากราบไหว้ท่านอยู่เรื่อยๆ แม้แต่สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชา ยังเป็นลูกศิษย์ท่าน ท่านก๋งเตื่องเตชะปัญโญ วัดคลองจาก มีชื่อเดิมว่า เตื่อง นามสกุล พลาเกต ท่านเกิดวันเสาร์ ปีชวด เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่หมู่บ้านแหลมเปาะ จังหวัดเกาะกง ประเทศกัมพูชา มีโยมพ่อชื่อนายจำ โยมแม่ชื่อนางตาด มีพี่น้องทั้งหมด เก้า คน ท่านเป็นลูกคนที่สี่ ครอบครัว มีอาชีพทำนา เดิมทีครอบครัวของท่านเป็นคนไทยเกาะกง หรือที่เรียกกันว่าคนไทยพลัดถิ่น เพราะว่าจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชานั้น สมัยรัชกาลที่ห้า เคยเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของประเทศไทย ก่อนที่จะเสียดินแดนส่วนนี้ให้กับประเทศฝรั่งเศส ท่านก๋งเตื่องออกบวชครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งท่านมีอายุ ยี่สิบสอง ปี โดยมีหลวงพ่อรอด วัดมรคาราม จังหวัดเกาะกง ประเทศกัมพูชา ท่านเป็นเกจิสายพุทธาคม มีชื่อเสียงโด่งดัง ด้านตะกรุดและเครื่องรางของขลังในสมัยนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์ และท่านได้กราบขอฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อรอด โดยความที่ท่านเห็นว่าเป็นคนหัวดี เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคมต่างๆ จากหลวงพ่อรอดจนแตกฉาน แต่ด้วยปัญหาต่างๆในประเทศกัมพูชาสมัยนั้น ท่านจึงขอลาสิกขาบท และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ขณะที่ท่านมีอายุได้ ห้าสิบเอ็ด ปี ด้วยเหตุความไม่สงบในประเทศกัมพูชาในขณะนั้น ท่านจึงเดินทางมายังประเทศไทย และได้มาพักอาศัยที่บ้านไม้ลูด จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ อายุได้ หกสิบสาม ปี ท่านก๋งเตื่องจึงตัดสินใจกลับไปประเทศกัมพูชาอีกครั้ง และหวนคืนสู่ร่มกาสาวพัสตร์ โดยมีหลวงพ่อเลี่ยนวัดแหลมเปาะเป็นพระอุปัชฌาย์ และได้จำพรรษาที่วัดแหลมเปาะ หรือวัดอุทัยยาราม จังหวัดเกาะกง ประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของท่าน จำพรรษาได้ประมาณสิบพรรษา และในช่วงที่ท่านจำพรรษาที่วัดแหลมเปาะนั้น ท่านได้นำเอาความรู้ด้านวิชาอาคม ที่ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อรอด มาทำตะกรุด ซึ่งมีจำนวนไม่มากนัก ท่านทำเพื่อแจกลูกแจกหลาน และชาวบ้านแหลมเปาะไว้ป้องกันตัว จนเกิดเหตุอัศจรรย์มากมาย ในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย พุทธคุณที่ยิ่งนัก จนเป็นที่เลื่องลือของชาวบ้านแหลมเปาะ ผู้ที่มีตะกรุดของท่านอยู่กับตัว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ท่านก๋งเตื่องเตชะปัญโญ ได้ทราบข่าวว่าเจ้าอาวาสวัดคลองม่วง จังหวัดเกาะกง ประเทศกัมพูชา ได้อาพาธ ท่านจึงได้เดินทางไปเยี่ยม ซึ่งขณะนั้นท่านมีอายุราว เจ็ดสิบสาม ปี และในครั้งนั้นเองก่อนที่ท่านเจ้าวาดวัดคลองม่วงจะมรณภาพ ท่านเอ่ยปากขอร้องให้ท่านก๋งเตื่องอยู่ช่วยดูแลวัดคลองม่วง และท่านก๋งเตื่องเองก็ได้รับปากอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะ ในเวลาต่อมาท่านเจ้าวาดวัดคลองม่วงก็ได้มรณภาพลง ผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกง และกระทรวงธรรมการในขณะนั้น จึงได้แต่งตั้งท่านก๋งเตื่องเป็นเจ้าวาดวัดคลองม่วง แทนองค์เก่าที่เพิ่งมรณภาพไป จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ท่านก๋งเตื่องท่านเริ่มมีอาการอาพาธด้วยโรคเหน็บชาที่ปลายเท้า และอาการของโรคก็ไม่มีท่าทีว่าจะทุเลาลงเลย ท่านจึงมอบหมายให้พระอาจารย์หวันช่วยดูแลรักษาการวัดคลองม่วงแทนที่ท่าน ท่านจึงเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย และจำพรรษาที่วัดคลองจาก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด และด้วยที่ท่านเองวางตัวสมถะเรียบง่าย มีเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหาของท่านเป็นอย่างมาก ทำให้มีผู้ศรัทธาในตัวท่านมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา แม้แต่สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชา ยังฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่าน ท่านก๋งเตื่องเตชะปัญโญนั้น ท่านมีชื่อเสียงในด้านการทำตะกรุด ซึ่งมีพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด จนเป็นที่เลื่องลือ และเป็นที่ศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหามากมาย ท่านทำตะกรุดขึ้นครั้งแรก เมื่อครั้งที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดแหลมเปาะ ประเทศกัมพูชา ซึ่งทำจากแผ่นโลหะที่หาได้ในท้องถิ่น นำมาม้วนเป็นหลอดขนาดเล็ก แล้วนำเชือกสอดเข้าไปด้านใน โดยทำเป็นห่วงที่สามารถลูดได้ สำหรับให้ลูกหลานท่านป้องกันตัว คุณไสย หรือสัตว์มีเขี้ยว มีพิษต่างๆ ก็ไม่ทำอันตรายได้ ครั้งหนึ่ง เมื่อมีชาวบ้านแหลมเปาะนำติดตัวลงเรือออกทะเล ได้เกิดเรื่องทะเลาะกัน อีกฝ่ายใช้อาวุธปืนยิง จนตกเรือ แต่กระสุนไม่สามารถทะลุผิวหนังได้แม้แต่นิดเดียว เป็นเพียงแค่รอยช้ำดำเขียวบนหน้าอก เมื่อมีผู้รู้เรื่องนี้เข้า ต่างพากันมุ่งไปหาท่านที่วัด เพื่อขอบูชาตะกรุดไว้ป้องกันตัว ต่างก็ผิดหวัง เพราะตะกรุดที่ท่านทำขึ้นครั้งแรกนั้น ทำให้เฉพาะลูกหลานของท่าน และยังมีเหตุอัศจรรย์มากมาย เกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง และวัตถุมงคลของท่าน จะมีพุทธคุณเน้นไปทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด ปลอดภัย จนบรรดาลูกศิษย์ลูกหาขนานนามท่านว่า พระเกจิสองแผ่นดิน ในล่าสุดวันนี้ ท่านก๋งเตื่อง เตชะปัญโญ ได้ละสังขารแล้วด้วยอาการอันสงบ เมื่อเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงพยาบาลตราด สิริอายุรวม เก้าสิบหก ปี พรรษา สามสิบสาม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่